เอาคุณผู้ชมดูเรื่องของความสวยความงามเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อยากสวย
ใช่
บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของโหงวเฮ้งด้วยโหงวเฮ้งดีงานปังอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
สาวคนหนึ่งอยากจะปรับโหงวเฮ้งที่หน้าผากคือหน้าผากเวลาปรับเนี่ยคุณผู้ชมเวลามันสวยได้รูปหน้ามันจะหวานไงเธอคนนี้ไปศัลยกรรมหน้าผากแต่นอกจากงานไม่ปังหน้ายังพังด้วยนะคะก็เลยมาร้องเรียนแจ้งความแบบนี้ค่ะนี่คุณผู้ชมดูโอ้โห คือมันเจ็บปวดนะคุณต่วยแล้วไม่กล้าออกจากบ้านนะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพริตตี้สาวรายหนึ่งค่ะเธอไปทำศัลยกรรมหน้าผากเพื่อที่จะเสริมโหงวเฮ้งจ่ายไป
ครับ
60,000 บาทแต่ 60,000 บาทที่เสียไปแลกกับอะไรบ้างแผลติดเชื้อทั่วหน้าผาก หมอบอกว่าหนูอ่ะแพ้ผ้าพันแผลหน้าก็เลยเสียโฉมอ่ะลองไปฟังเพิ่มเติมจากพริตตี้สาวรายนี้ค่ะ
ครับ
คุณหมอไม่เคยนัด consult หลังการทำเลยแต่ว่าคนไข้มีอาการวิตกกังวลมากก็เลยคอยเที่ยวไปหาคุณหมอ แต่พอไปปุ๊บคุณหมอก็คือเหมือนปกติไม่มีอะไรก็คือให้กลับบ้าน ยาฆ่าเชื้อยาทาก็คือคนไข้ซื้อทานเองตลอดทุกอย่าง
อันนี้คือคุณหมอเป็นคนทำนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเธอบอกแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคลินิกชี้แจงเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆที่ด้วยความเคารพ
หมอจริงเปล่าหมอเฉพาะทางหรือเปล่า
ถูกต้องบางทีมันมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันบางทีให้เจ้าหน้าที่ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะบางเรื่องอะนะฮะ
ใช่ค่ะคือพออาการไม่ดีขึ้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านผิวหนังเลยดีกว่า
ครับ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยผลตรวจยืนยันเลยนะคะว่าเป็นแผลเน่าจากภาวะเนื้อตายต้องรักษาด้วยการฉายเลเซอร์อย่างน้อย2ปีและไม่สามารถหายขาดได้
โอ้โห โอ้ย
เธอก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมจากคลินิกค่ะเยียวยาหน่อยจะรักษาตรงนี้จะจ่ายค่าเสียหายอะไรยังไงคลินิกบอกว่าเอาเยียวยาไป 15,000 แล้วกัน
อ้าว
เธอจ่ายไป 60,000 นะคะ
ครับ
นอกจากไม่ได้สิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ยยังเกิดความเสียหายแต่จ่ายคืนแค่ 15,000 ทีนี้เนี่ยแล้วยังต้องรักษาอีกนานก็เลยเอาอย่างนี้ละกันในเมื่อคุยไม่ลงตัวไปแจ้งความที่กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
ครับ
เพื่ออยากให้ช่วยเจรจากับคู่กรณีหน่อยค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องไปร้องทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยเหมือนกันนะพวกกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะมาตรวจสอบตรงนี้และที่สำคัญเราก็อยากฟังคำชี้แจงจากทางคลินิกว่าตกลงแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะฮะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเรานำเสนอข่าวไหนก็ตามถ้าต้องการชี้แจงก็ติดต่อมาได้ที่ฝ่ายข่าว
ค่ะ
MONOnews ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะเราก็ยินดีนะฮะเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองด้าน